สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆมานะครับ ก็อยู่ในอำเภอสวนผึ้งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับโด่งดังนะครับ เป็นลำดับต้นๆนะครับของอำเภอสวนผึ้งเลยนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวอำเภอสวนผึ้งนะครับ ถ้าไม่มาที่นี่นะครับ ก็ถือว่ามาไม่ครบนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่มีเอกลักษณ์ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะการท่องเที่ยวโอท็อปนะครับ ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านท่ามะขามนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับจะอยู่ตรงข้ามกับวัดป่าท่ามะขามนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ แล้วก็เราจะไปดู สิ่งไฮไลท์ที่นี่เลยนะครับ ก็คือการใส่บาตรพระนะครับ ที่ล่องแพมาจากบริเวณทางน้ำนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปท่องเที่ยวในตลาดโอ๊ะป่อยครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือทางเข้าตลาดโอ๊ะป่อยนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็ พาเพื่อนๆนะครับ มาตรงบริเวณทางเข้านะครับ และก็บริเวณตรงข้ามนะครับ ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ก็คือวัดป่าท่ามะขามนะครับ เพื่อนๆนะครับที่จะมาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ก็สามารถขับรถนะครับ เข้าไปจอดบริเวณวัดป่าท่ามะขามนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ จะจอดบริเวณด้านข้างถนนแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับก็จอดให้ชิดๆริมถนนนิดนึงนะครับ ก็จะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมครับ ว่าตลาดโอ๊ะป่อยมีลักษณะแบบใดนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็เดินผ่านซุ้มทางเข้านะครับ ของตลาดโอ๊ะป่อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะซุ้มทางเข้านะครับ ด้านบนก็จะเขียนว่าโอ๊ะป่อยนะครับ นี่นะครับ ก็เดินเลียบมานะครับ ก็จะมีอันนั้นเป็นทางออก อันนี้เป็นทางเข้านะครับ เพื่อนๆก็เดินตรงเข้ามาบริเวณด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ของตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆมาในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็บริเวณจุดนู้นนะครับ ก็จะเป็นจุดให้เพื่อนๆนะครับ ลงไปใส่บาตรนะครับ พระนะครับที่ล่องแพมาเลยครับ ที่ถือว่าเป็นอันซีนของตลาดโอ๊ะป่อยเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ จุดที่เพื่อนๆนะครับ สามารถซื้อของไปใส่บาตรได้นะครับ ก็จะมีจุดจำหน่ายอยู่บริเวณนู้นนะครับ แล้วก็บริเวณด้านล่างนะครับ จะพาไปชมว่า มันใส่บาตรกันยังไงครับสำหรับที่นี่นะครับ ที่เพื่อนๆไม่เคยมานะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับ เข้ามาในบริเวณซุ้มนะครับ ของตลาดโอ๊ะป่อยบริเวณหน้าทางเข้านะครับ อันนี้เพื่อนๆเลี้ยวขวามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านนะครับ ที่จำหน่ายเป็นชุดใส่บาตรนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ลักษณะฉลอมนะครับ แล้วก็จะมีดอกไม้ปักนะครับ ที่นี่จะจำหน่ายชุดละ 49 บาทนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหยอดตู้บริเวณด้านหน้า แล้วก็ หยิบลักษณะเป็นฉลอมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าไป รอใส่บาตรพระนะครับ ที่ยืนรอ อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ก็ช่วงเวลานี้ก็จะประมาณ 7:30 นะครับ เพื่อนๆก็มารอบริเวณนี้ได้เลยนะครับ
นำมา
สำหรับ
ในวันนี้ก็ได้นำมาประยุกต์ใช้กับตลาดโอ๊ะป่อยครับเป็นการเป่าส่งสัญญาณให้กับทุกท่านครับที่ต้องการ
จุดนี้นะครับก็เป็นไฮไลท์เลยนะครับของ ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ นี่แหละครับก็เป็นการใส่บาตรทางน้ำนะครับนี่นะครับก็จะมีพระสงฆ์นะครับล่องแพมา
ที่จะตักบาตรให้ได้มารวมตัวกันบริเวณด้านลานตักบาตรเตรียมการเตรียมตัวเพื่อสำหรับการตักบาตรและวันนี้ก็
นี่แหละครับบริเวณ แม่น้ำภาชีนะครับ
ขออนุญาตทุกท่านครับพักรอสักครู่หนึ่งครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับครับ
นี่นะครับ พระสงฆ์นะครับก็จะล่องมาจากบริเวณด้านนู้นนะครับ แล้วก็ล่องแพลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมาให้ นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาใส่บาตรนะครับ บริเวณริมน้ำแห่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับอันนี้ก็จะนั่งนะครับ
ขอ ให้ทุกท่านครับที่อยู่บริเวณด้านในแคร่ไม้ไผ่ครับนั่งลงให้เรียบร้อยครับ
บริเวณริมน้ำนะครับเป็นแคร่ริมน้ำนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจเลยครับลำดับแรกครับก็ขอให้ทุกท่าน
ของตลาดโอ๊ะป่อยนะครับแล้วก็จะมีพระสงฆ์นะครับที่ขึ้นมา
ตั้งนะโมสามจบสวดพร้อมกันก่อนครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จากแพนะครับที่ล่องมาตาม แม่น้ำภาชีนะครับ นี่นะครับก็จะมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ให้เพื่อนๆนะครับได้ใส่บาตรนะครับ ของบริเวณตลาดโอ๊ะป่อยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็ต่อแถวนะครับแล้วก็ถือสิ่งของนะครับที่เพื่อนๆจะทำการใส่บาตรนะครับเดินลงมาบริเวณด้านบนนะครับอันนี้ก็จะมีพระสงฆ์นะครับ รอรับบิณฑบาตอยู่4รูปนะครับสำหรับวันนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็เลือกใส่ได้เลยนะครับว่าจะใส่พระสงฆ์องค์ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะแคร่นะครับที่อยู่บริเวณริมน้ำนะครับของตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมบริเวณตลาดโอ๊ะป่อยนะครับว่าที่นี่นะครับจะมีสินค้าสิ่งของอะไรจำหน่ายบ้างนะครับหลังจากที่เราใส่บาตรกันแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมาถึงตลาดโอ๊ะป่อยนะครับแต่ว่าไม่อยากจะลงไปใส่พระนะครับบริเวณริมน้ำนะครับอันนี้นะครับทางตลาดโอ๊ะป่อยนะครับก็มีพระสงฆ์นะครับมาคอยรับใส่บิณฑบาตเพื่อนๆนะครับอยู่บริเวณด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ไม่สามารถลงไปทางแพด้านล่างได้นะครับเพื่อนๆก็มาใส่บาตรพระบริเวณด้านบนนี้ได้นะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆนะครับไปใส่บาตรพระนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขึ้นมาบริเวณด้านบนนะครับเดี๋ยวนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะวนมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวบริเวณด้านซ้ายนะครับของตลาดโอ๊ะป่อยก่อนนะครับ นี่นะครับก็เพื่อนๆมานะครับก็จะเจอเป็นโมบายนะครับเขาเรียกว่าโมบายใยแมงมุมนะครับนี่นะครับก็จะประดับประดาไว้บริเวณตลาดโอ๊ะป่อยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆที่ ต้องการนะครับก็สามารถซื้อในบริเวณ ร้านที่จำหน่ายในตลาดแห่งนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับโมบายค่อนข้างสวยงามเลยนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เพื่อนๆนะครับสามารถมาถ่ายรูปได้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นร้านจำหน่ายนะครับโมบายนะครับโมบายนี้จะมีชื่อว่าคังดังนะครับซึ่งในภาษากะเหรี่ยงนะครับจะแปลว่าใยแมงมุมนะครับที่นี่ก็เลยเรียกว่าโมบายใยแมงมุมนะครับนี่นะครับเพื่อนๆหาซื้อได้นะครับก็จะมีจุดจำหน่ายอยู่นะครับภายในตลาดโอ๊ะป่อยนะครับนี่นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับบริเวณที่เราเลี้ยวเข้ามาจากตลาดโอ๊ะป่อยด้านขวานะครับหลังจากที่เราใส่บาตรริมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็จะเป็นจุดให้เพื่อนๆถ่ายรูปนะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเดินย้อนไปบริเวณด้านนู้นนะครับเพราะว่าจะมีร้านค้านะครับจำหน่ายสิ่งของค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศด้านในตลาดโอ๊ะป่อยกันเลยครับ สำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดฮิตเลยนะครับที่มีการถ่ายรูปนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับเราเดินตรงเข้ามาด้านหน้านะครับเลี้ยวขวามานะครับนี่นะครับก็ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับก็จะทำเป็นจุดให้เพื่อนๆถ่ายรูปนะครับ นี่นะครับก็จะมีหลายๆจุดนะครับไม่ว่าบริเวณนี้นะครับหรือว่าด้านนู้นนะครับ นี่นะครับ หรือว่าบริเวณนู้นนะครับก็มีจุดให้เพื่อนๆถ่ายรูปนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่จำหน่ายผ้าทอนะครับโอท็อปนวัตวิถีนะครับ นี่นะครับก็จะมีผ้าทอนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็สวยงามมากเลยครับ แล้วก็มีเสื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ และนี่ก็เป็นจุดฮิตอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาท่องเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับก็จะมาถ่ายรูปตรงบริเวณจุดนี้นะครับ นี่นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็มีผ้านะครับค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายผ้าทอนะครับมีกระเป๋านะครับแล้วก็ ผ้าพันคอนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆนะครับเดินท่องเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับนี่นะครับเราไปใส่บาตรนะครับแล้วก็วนพาเพื่อนๆไปเที่ยวบริเวณโมบายใยแมงมุมนะครับด้านนู้นมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินย้อนมานะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีอาหารนะครับที่เป็น อาหารพื้นถิ่นนะครับจำหน่ายค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นร้านค้านะครับก็จะทำเป็นซุ้มๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะร้านจำหน่ายนะครับครีมบำรุงผิวเส้นผมนะครับด้วยสมุนไพรนะครับก็ที่นี่ก็จะมีจำหน่ายนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่มาท่องเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับก็สามารถมาเดินชมและแวะท่องเที่ยวได้นะครับนี่นะครับก็มีผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับเราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้าจำหน่ายนะครับ ที่นี่นะครับก็จะไม่ใช้วัสดุนะครับที่ทำลายธรรมชาตินะครับ เช่นถ้วยโฟมนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ ที่นี่ก็จะไม่มีนะครับ และก็จะไม่อนุญาตให้นำเข้ามาด้วยนะครับ นี่นะครับก็มีร้านค้าจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณด้านในตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ว่าที่นี่จะมีสิ่งของอะไรขายบ้างครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ของตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ก็จะมีร้านจำหน่ายอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถเลือกซื้อได้นะครับ นี่นะครับเป็นตลาดวิถีชุมชนนะครับ ที่ค่อนข้างมีคนมาท่องเที่ยวเยอะนะครับ เพื่อนๆมาที่นี่นะครับ ก็ให้แนะนำให้มาตั้งแต่เวลาประมาณ 7 โมงนะครับ ถึงเที่ยงนะครับ ที่นี่ก็จะมีของขายเยอะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินมาบริเวณสุดของตลาดโอ๊ะป่อยแล้วนะครับ นี่นะครับที่นี่ก็จะเป็นลักษณะลานนะครับ ให้เพื่อนๆซื้ออาหารนะครับ มานั่ง รับประทานได้นะครับ นี่นะครับ และที่นี่นะครับก็จะมีจุดทิ้งขยะนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถนำถ้วยชามและภาชนะนะครับ มาวางไว้บริเวณด้านนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ สำหรับภายในตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ที่นี่ก็จะมีโต๊ะนะครับ เป็นลักษณะโต๊ะไม้ไผ่นะครับ ให้เพื่อนๆนั่งรับประทานอาหารนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ซื้ออาหารนะครับ บริเวณตามร้านต่างๆนะครับ ภายในบริเวณตัวตลาดแห่งนี้นะครับ ที่มีจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณริมน้ำนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมานั่งโต๊ะ ไม้ไผ่ได้นะครับ ที่นี่ก็จัดเตรียมไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเดินลงไปบริเวณด้านล่างนะครับ ก็มีเป็นลักษณะโต๊ะอยู่ริมน้ำด้านล่างเลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นร้านของกลุ่มแม่บ้านจักสานนะครับตำบลตะนาวศรีนะครับ นี่นะครับก็จำหน่ายเกี่ยวกับเครื่องจักสานต่างๆนะครับ นี่นะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กระบุงตะกร้านะครับ เพื่อนๆที่มาถึง ตลาดโอ๊ะป่อยแล้วนะครับ ก็สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ ที่มีจำหน่ายบริเวณนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ บ้านท่ามะขามนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับ เป็นตลาดวิถีชุมชนนะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะตลาดนะครับ สินค้าของชาวกะเหรี่ยงนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับมีไฮไลท์นะครับ ที่ถือว่าเป็น unseen นะครับ ก็คือการตักบาตรพระนะครับ ที่ล่องแพมาตามลำน้ำภาชีนะครับ และที่นี่นะครับก็ มีสัญลักษณ์นะครับที่สวยงามนะครับ ก็คือโมบายคางดังนะครับ หรือโมบายใยแมงมุมนะครับ ที่ประดับประดานะครับ อยู่บริเวณภายในตลาดแห่งนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ และที่นี่นะครับก็จะมีสินค้านะครับ จำหน่ายนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นตลาดที่สะอาดนะครับ แล้วก็มีจุดให้เพื่อนๆนะครับ ซื้ออาหารรับประทานนะครับ ก็ยังมีจุดให้เพื่อนๆนั่งนะครับ บริเวณริมน้ำนะครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆมาเดินตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ตรงข้ามวัดป่าท่ามะขามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้ในครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ